รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์ต่อมสำนึกความเป็นพลเมือง ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจพฤติกรรมยอดแย่ของคนในสังคมกันอีกแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วสำหรับประเด็นที่เราจะหยิบยกมาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการแบล็กเมลค่ะ เราจะเห็นข่าวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งในระดับชาวบ้านและระดับชาติเลย
แล้วผมบอกเลยนะครับว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยน่ารังเกียจมากๆครับเพราะว่าใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจหลอกลวงแล้วก็กรรโชกทรัพย์คนอื่นแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วจะเป็นยังไงถ้าตัวละครในคลิปสั้นเนี่ยใช้มารยาหญิงหลอกล่อแบล็กเมล CEO หนุ่มในบริษัทใหญ่
แค่ฟังแล้วนี่ก็น่ากลัวนะครับ
งั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกัน กับคลิปละครสั้นที่มีชื่อตอนว่า กรรโชกทรัพย์ไปดูเลยค่ะ
ไปเลยครับ
มาฉันจะทวนแผนให้ฟัง ว้ายฉันจะเล่าแผนการไม่ใช่เล่าเรื่องขำ
หูข้างนี้ฉันจั๊กจี้อะป้า
โอ้ยแกเนาะแกนี่นี่นี่ เข้าใจแผนแล้วใช่ไหม
ไม่เข้าใจ
โอ้ย
หูข้างนี้ฉันตึง
โอ้ยแกนี่เนาะนี่ถ้าได้เงินก้อนนี้ไปรักษาหูเลยนะ คืออย่างนี้ ถ้าคุณยศเนี่ยเขาเข้ามาสัมภาษณ์งานแกแกก็ใช้มารยาหญิงหลอกล่อทำดูเหมือนว่าเขาเนี่ยลวนลามใช่ไหมส่วนฉันเนี่ยก็จะไปยืนเนียนๆอยู่ตรงนู้นปัดนู่นปัดนี่แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วเราก็จะเอาคลิปไปเนี่ยไปแบล็กเมย์ท่านโอเคนะโอเคนะ ดิวป่ะเสียงฝีเท้ามาแล้ว เร็วเขาทำตามแผนตามแผน
เป็นยังไงบ้างคะ
เท่าที่ผมดูประวัติของคุณคร่าวๆนี้นะครับดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้จบมาตรงสายกับที่เราต้องการทางบริษัทเราคงรับคุณเข้าทำงานไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับ
แมงสาบแมงสาบมันไต่เข้าเสื้อค่ะรีบออกเลยค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ครับคุณ
อุ้ยมันไต่ขึ้นมาวันนี้แล้วค่ะช่วยด้วยนะคะ ช่วยด้วยนะคะ
คุณ
การ์ตูนกลัวแมงสาบมากเลยค่ะผู้หญิงออกมานะคะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
คุณ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
เฮ้ย
ช่วยด้วยอยู่ตรงนี้ค่ะ
คุณ โอ้นี่ คุณจะทำอะไรของคุณเนี่ยเดี๋ยวผมเรียกแม่บ้านมาดูคุณให้ก็แล้วกันนะครับแม่บ้านครับแม่บ้านช่วยมาดูคุณผู้หญิงคนนี้หน่อยครับ
โอ้ ยโอ้จะดูเหรอคะได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ค่ะชัดไหมคะ ถ้าคลิปนี้หลุดไปชื่อเสียงของท่านเนี่ยต้องแย่แน่ๆ
แล้วหุ้นบริษัทก็จะตกและที่สำคัญนะท่านก็ต้องมีปัญหากับครอบครัวด้วยแน่ๆเลยอ่ะโอ๊ยตายแล้วเธอก็
พวกคุณจะขู่กรรโชกทรัพย์ผมเหรอครับ
ขู่ อันนี้ไม่ได้ขู่นะคะถ้าขู่เนี่ยเป็นอีกแบบนึงแง่ แง่
ป้า เหมือนหมาบ้าเลยอ่ะ
เรื่องของฉันเอาไงดีคะท่านขาถ้าไม่อยากให้คลิปนี้หลุดไปก็จ่ายมาสัก300,000ก็พอค่ะดิฉันจะลบคลิปทันทีเลยค่ะเดี๋ยวถ้าท่านไม่จ่ายเนี่ยดิฉันเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลให้หมดเลยค่ะเอาไงดีคะ
จ่ายไม่จ่าย
จ่ายไม่จ่าย
จ่ายไม่จ่าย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  ป้าปล่อยคลิปคุณยศซีโอไปทำไมเขาก็จ่ายเงิน300,000ป้าแล้วไม่ใช่หรอ
ฉันก็แค่เรียกเพิ่มไป500,000มันไล่ฉันออกแล้วมันไม่ยอมจ่ายด้วยฉันก็เลยปล่อยคลิปเพื่อจะสั่งสอนแค่นั้น
แต่ว่าคลิปป้าทำให้ผัวหนูเข้าใจผิดจนเราสองคนเลิกกันแล้วเนี่ย
นั่นมันผัวแกไม่ใช่ผัวฉันฉันไม่เดือดร้อน
แต่ฉันจะแฉป้ารับรองว่านักร้องเรียนอย่างป้าเนี่ยเดือดร้อนแน่
อะไรมีอะไร
นี่ไง ฉันแอบถ่ายคลิปที่ป้าวางแผนแบล็กเมล์คนอื่นไว้เต็มเครื่องเลย
นึกว่าแกเก่งคนเดียวหรือไงฉันก็อัดคลิปเสียงของแกไว้ตอนที่แกเรียกเงินจากฉันไปมีทุกประโยคอยู่ในนี้ครบทุกอย่างเลยฉันพังแกก็พังเหมือนกันย่ะ
แต่ว่าป้าเป็นคนวางแผนยังไงป้าก็ต้องโดน
แกก็โดน
ของฉันเต็มเครื่องเลย
ฉันเต็มเนี่ยนี่เต็มเต็มเต็มฉันเยอะกว่า
ฉันมั่นใจว่าฉันเยอะกว่าฉันเยอะกว่าป้าแน่นอน
ฉันเยอะกว่าเธอแน่นอน
ป้าไม่ต้องมาเถียงเรื่องเต็มคาราเบล
ของฉัน
ดีเลย ผมจะได้มีหลักฐานจับคุณทั้งสองคน ครบเลย
ต่อมสำนึกอักเสบกันได้ไงครับถึงได้กรรโชกทรัพย์คนอื่นเขาด้วยวิธีแบบนี้อาชญากรรมที่มันเป็นข่าวดังอยู่ทุกวันนี้มันก็เป็นเพราะว่าคนในสังคมไม่ซื่อสัตย์โกหกคดโกง คนไทยมีปัญหาก็เพราะคนอย่างคุณ ประเทศไทยมีปัญหาก็เพราะคนอย่างคุณ
อยากเป็นนักร้องมากกันใช่ไหม ตอนนี้เขาเป็นนอนร้องให้ในคุกแทนก่อนแล้วกัน เชิญครับ
จับป้า
ไม่ได้เหมือนกันครับ เชิญครับ เชิญครับ
แกนั่นแหละ
ไปทั้งสองคนนั่นแหละครับ
เชิญครับ
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
โอ้โห เรื่องนี้ทำให้เห็นเลยนะคะคิดสั้นๆกรรโชกทรัพย์แค่ครั้งเดียวพังทั้งชีวิตได้เลยนะเนี่ย
ใช่เลยครับเพราะว่าความจริงใจแล้วก็ความซื่อสัตย์เนี่ยไม่เคยทำร้ายใครครับเพราะในที่สุดแล้วการได้ทำความดีคือความสุขที่แท้จริงครับ
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างไปฟังความคิดเห็นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปครับ
คนเราก็ควรทำอาชีพที่มัน หากินที่สุจริตมากกว่านี้ค่ะ มันมีอาชีพอีกหลายอาชีพที่ ทำให้เรามีอนาคตต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องไปโกงคนอื่นหลอกลวงคนอื่นนะคะ
ก็รู้สึกว่ามันไม่ควร
ใช่มันไม่ควรทำ
ใช่แล้วก็ คนที่เขาทำอะไรแบบเนี้ยต้องมีบทลงโทษที่แบบว่าให้สมกับสิ่งที่เขาทำลงไปอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าไง
ก็ถ้าเป็นนี่ก็จะฟ้อง PDPA
เหมือนกันมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
ใช่ เราเสียหายด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
ทำไปเพื่ออะไรทำให้สังคม มันมองแล้วมันแย่แบล็กเมล์คนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็คนที่ทำมันต้องมีเจตนาอะไร ดีไม่ดี มันเป็นจิตสำนึกของคนนะมันก็พูดยากอ่ะ
ได้ฟังความเห็นกันแล้วนะครับซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าคนไม่ซื่อสัตย์แล้วก็คดโกงเนี่ยเป็นภัยต่อสังคมขนาดไหน
พี่คะแล้วกรรโชกทรัพย์นี่โทษร้ายแรงไหมคะเพราะเดี๋ยวนี้เห็นในข่าวทำกันเยอะเลยค่ะ
ถามดีมากเลยค่ะตามกฎหมายอาญาของไทยความผิดเรื่องกรรโชกทรัพย์อยู่ในมาตรา 337 มีโทษทั้งจำทั้งปรับค่ะ
โหอย่างนี้เสี่ยงหมดอนาคตเลยสิครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าถ้าเรายังปล่อยให้เรื่องเร็วๆแบบนี้ทำกันจนเป็นเรื่องไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชินเนี่ยแล้วอนาคตเยาวชนของชาติเนี่ยจะเติบโตเป็นคนยังไงล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะน่าเป็นห่วงมากๆเลย
ผมคิดว่าคลิปละครสั้นวันนี้นะจะทำให้ทุกคนเห็นได้ชัดนะครับว่าความไม่ซื่อสัตย์แล้วก็คดโกงเนี่ยทำให้ชีวิตคนเราจบไม่สวยแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเพียงตอบคำถามว่า ข้อ 1 ความรับผิดชอบ ข้อ 2 ความมีวินัย ข้อ 3 ความมีเหตุผล คำตอบที่โดนใจ 10 ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า
สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนานและก็ข้อคิดดีๆกลับไป แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้า 11 โมงเช้า
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยด้วย
อยากได้ยอดไลค์ยอดวิวเพิ่มขึ้นใช่ปะฉันจะพาไปดู คนเมายาบ้า จับตัวประกันแบบ exclusive ใกล้ชิดสุดๆ
นี่นะคนเมายาบ้านะครับมากอดคอผม
คนดูเยอะยัง
พันกว่าแล้วครับ
ดีมาก
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
Amarin Tiwi.